ลูกค้ารีบ ขี้เกียจรอขี้เกียจสั่ง จัดไปครับนี่ volume เสียครับเพื่อนๆหลายตัว แปลงนะครับเพื่อนๆแปลงเอาการใช้งานเหมือนกันทนทานกว่า ก็ต่อสายแล้วนะเพื่อนๆแล้วก็แหย่ขึ้นมาทีละตัวแล้วก็ขันน็อตนะเพื่อนๆนะของเดิมมันนะลูกบิดมันจะเป็นแบบผ่าครึ่งวงกลม ผ่าครึ่งวงกลมอ่ะไอ้มันจะเป็นอย่างไร นี่ไงครับผ่าครึ่งวงกลม นี่นี่เห็นไหมเพื่อนๆมันจะบากครึ่งวงกลมไว้อย่างนี้ หรือครึ่งก็เกือบครึ่งประมาณนี้แหละแต่ที่เรามาใส่ใหม่นะเพื่อนๆนะ ที่เรามาใส่ใหม่จะเป็นวงกลมเลยนะเพื่อนๆนะ แล้วก็นี่ประมาณนี้ครับนี่ หัวหยักๆอย่างนี้รอบๆอย่างนี้นะเพื่อนๆแล้วก็ผ่าครึ่งไว้เพื่อให้มันยืดหยุ่นได้เวลาเราจะ ขยับบีบหรือทำให้มันกว้างให้มันแน่นขึ้นนะเพื่อนๆนะใส่เข้าไปแล้วร้อยขึ้นมาเลยตัวอันนี้เปลี่ยนเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะเพื่อนๆ แล้วลูกบิดเราต้องหาลูกบิดที่รองรับกับหัวหยักมาใส่นะเพื่อนๆนะ ลูกบิดที่รองรับกับหัวหยักก็อย่างนี้แหละครับเพื่อนๆนี่ มันจะเป็นทรงนี้ครับเนี่ยเห็นไหมนี่ มันมองเหมือนเป็นวงกลมนั่นแหละครับ แต่ว่ามันจะมีหัวหยักๆเพื่อรองรับกับ volume แกน volume ตัวนี้อยู่นะเพื่อนๆนะ ก็ใส่เข้าไปเห็นไหมเพื่อนๆไม่เห็น ไม่เห็นขี้เหร่เลยนะใส่เข้าไปอย่างสวยงามเลยนะเพื่อนๆนะร้อยขึ้นขึ้นมาทีละตัวจัดมุมจัด ล็อกลงให้ดีไม่งั้นมันจะลงไม่ได้นะเพื่อนๆนะจัดมุมจัดล็อกลงให้ดี ถามว่าใส่แบบนี้จะทนไหมทนถามว่าทำยากไหมทำยาก ทำยากกว่าของเดิมที่มาแล้วถอดแล้วใส่นะเพื่อนๆนะแต่ แต่มันมันเสียเวลากว่าเราจะหากว่าเราจะซื้อกว่าเราจะสั่งเพราะว่ามันไม่เหมือนเราสั่ง ไอ ซี ถ้า ไอ ซี เราบอกเบอร์บอกอะไรสั่งร้านสั่งอะไรเขามันจะได้เลยไอ้พวก volume ตรงมาวัดตรงนี้ยาวตรงนี้สั้นหกขาความกว้างความแคบโอ้เยอะแยะถ้าสั่งตรงรุ่นที่ไหนเขามีตรงรุ่นก็ง่าย ซื้อจากช่างที่เขารู้จักก็ง่ายนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะลองดูนะเพื่อนๆนะนี่เห็นไหมสวยไม่ขี้เหร่นะเพื่อนๆนะ ถามว่าทนไหมทนครับผมเล่นให้เลยว่าทนกว่าตัวเดิม นะ ดัดแปลงอย่างนี้ทนกว่าตัวเดิมนะครับเพื่อนๆแล้วเวลาเสียมารอบหน้าก็เปลี่ยนง่ายก็เปลี่ยนตามเดิมเลยนะเพื่อนๆนะเปลี่ยนตามเดิมเลย อ่ะมาลองเสียงกันนะเพื่อนๆนะ ลองเสียงลองเสียง ทดสอบนะเห็นไหมเพื่อนๆ เสียงปกติเลยนะ หนึ่ง สองเปลี่ยน volume ไปหกตัวถ้าเจอแบบนี้เพื่อนๆจัดเลยไม่ต้องสั่ง เอา volume หกขาทั่วไปถ้าเป็นหกขาก็ใช้หกขา ถ้าเป็นสามขาก็ใช้สามขาก็